New Altis เข้าใหม่ครับ ท็อปสุดของรุ่นปี 19 1.8 Hybrid High ทะเบียน 4735 นะ คันนี้ไมล์แค่100,000ครับ ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 9,000 กว่าบาทเอง รถสวยน่าใช้ กระจกเดิมแท้รอบคัน สภาพกริบๆเบาะแน่น ๆ ตึง ๆ นะครับ ฟังก์ชันครบๆ ประหยัดน้ำมัน 23 โลลิตรครับ เบาะหลังพับได้ แอร์หลังมีให้คุณแล้ว แล้วคุณดูเบาะเขาดิ สภาพดีไหม เป็นรถผู้บริหารครับ รถประจำตำแหน่งหมดสัญญาเช่าประวัติศูนย์ ใครหาไฮบริดไฮยังไงก็ต้องคันนี้ครับ รถสวยน่าใช้ รีวิวให้ละเอียดดูจบคุณตัดสินใจได้เลย สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับที่สนใจ Altis มือ2นะครับหรือว่า Camry มือ 2 ที่บริษัทเพชรยนต์ทุกคนทุกท่านครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งครับเป็กเพชรยนต์ที่บริษัทเพชรยนต์สาขา1เสรีไทย 68 มีนบุรีกรุงเทพครับคลังรถมือ 2 ที่ใหญ่ที่สุดในย่านนี้ ถูกรวบรวมกันประมาณ 400 คันครับ แต่ถ้านับเฉพาะ Altis กับ Camry รวมกันผมว่ามีสัก 80 ได้นะ Altis ประมาณเกือบ 50 ครับ Camry ประมาณ 30 นะช่องนี้ก็เน้นนะ Altis Camry Accord อะไรประมาณนี้นะครับ ใครสนใจก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับคลิปนี้แล้วก็ช่องนี้ไว้ด้วย วันนี้ผมมีอีกหนึ่งคันเข้ามาใหม่ครับ 1.8 Hybrid High ท็อปสุดของรุ่นปี 2019 ครับ ใครอยากได้ตัวท็อปครับที่ป้ายแดงล้านกว่าบาท ประหยัดน้ำมัน 23 โลลิตรนะฟังก์ชันครบครับ มีอะไรบ้าง กล้องถอยจอทัชสกรีนเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้า มี Air Nano E นะแล้วก็มี Navi ให้แล้วนะครับ ไฟหน้าปรับสูงต่ำออโต้แบบ LED ครับล้อแม็ก 17 ความปลอดภัยก็เหนือมาตรฐานนะ มี BSM ครับ Blind Spot Monitor นะแล้วก็จะมีในส่วนของไฟหน้าปรับสูงต่ำได้นะ แจ้งเตือนออกนอกเลน แจ้งเตือนชนหน้า ให้คุณครบแล้วนะครับ ในคันนี้ และที่สำคัญนะ ขนาดมันไม่ใหญ่ไปครับ และมันก็ไม่ได้เล็กไปนะแคมรี่บางคนบอกใหญ่ไป เกินความจำเป็น เอทีบางคนบอกเล็กไปนะครับนั่งไม่สบาย วีออสเล็กไปนั่งไม่สบาย อันนี้ครับขนาดกลางนะไม่เล็กไปไม่ใหญ่ไปคล่องตัว และประหยัดน้ำมันที่สำคัญนะครับ ถูกกับป้ายแดงก็เกือบครึ่งนะครับ ท็อปสุดสีขาวมุกนะสีพิเศษไมล์ไม่เยอะไปไม่น้อยไปด้วยนะ ไมล์แค่100,000 100,000นี่ข้อดีคืออะไร maintenance ใหญ่ครับ MA ใหญ่จากศูนย์บริการตอนแสนโลมาแล้ว เช็คศูนย์แพงที่สุดคือแสนโลนะ อันนี้ผ่านมาแล้วดังนั้นนะครับ คุณเช็คครั้งต่อๆไปอ่ะ2,200 2,200 2,400ไม่เกินนี้นะครับ คุ้มค่าคุ้มราคาครับ ได้สีขาวมุก ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79 ครับ คันนี้ไมล์100,000ปี 19 ตัว high ท็อปสุดครับ 589,000 589 ครับ ฟรีดาวน์นะคันนี้ผ่อนเพียงแค่ 9,800 บาทตลอดสัญญา สภาพกริบครับ กระจกเดิมรอบคัน สภาพสวยแบบนี้รถประจำตำแหน่งหมดสัญญาเช่าประวัติศูนย์ครับ ไม่อยากให้พลาด ผมมีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านทั่วไทย และทุกคันนะครับ คันไหนติดจองปุ๊บผมแจ้งตรวจรถเลย ตรวจรถให้ 215 จุดครับ โดยบริษัทชิคหรือ Apple Auction บริษัทใดบริษัทหนึ่ง ตรวจเสร็จออกใบ cer ใบการันตีให้พี่ๆเลยนะใครสนใจครับ Altis ตัวท็อปไฮบริดแบบนี้ อย่าพลาดคันนี้นะครับ จะรีวิวให้ละเอียดเลย มาเริ่มต้นกันนะครับ ด้านหน้านะโลโก้แบบนี้เรารู้กันอยู่แล้วเป็นไฮบริดครับ สัญลักษณ์ตัวท็อปด้วยนะ หุ้มเรซินแบบนี้ครับ แล้วก็ไฟหน้าครับเป็น LED projector พร้อมไฟ light guide ที่เป็นแบบ daylight นะ daylight สีขาวครับ LED light guide นะไฟหน้าปรับสูงต่ำอัตโนมัติดียังไง เช่นถ้าเรามีคนนั่งหลังเยอะใช่ไหมหน้าอาจจะเชิดเขาจะปรับ auto ให้นะครับกด auto ไว้เลยไฟอ่ะนะครับแต่ถ้าเป็นตัว Mid นะหรือตัวพรีเมียมเนี่ยมันยังไม่ใช่ auto ครับ auto มีแค่ตัว High แบบนี้เท่านั้นนะครับด้านหน้าครับกันชนหน้าสีเดียวกับตัวรถและมีกรอบโครเมียมให้ไฟตัดหมอกเป็นแบบ LED ให้แล้วด้วยนะครับเป็นรุ่นเดียวเลยนะที่มีกรอบนะแล้วก็ไฟตัดหมอก LED แบบนี้ให้ครับสำหรับ Altis ครับสันเลี่ยมโคมฝากระโปรงสวยนะครับรับประกันนะไม่มีลักยิ้มนะครับไม่มีร่องรอยการชนหนักพลิกคว่ำครับนี่คือเข้าใหม่ยังไม่ล้างคุณดูดิ นะครับช็อคเชิกยังอยู่ยังไม่ล้างเลยนะครับกระจกของเดิมครับโตโยต้านะครับกระจกของเดิมโตโยต้าอันนี้แนะนำกระจกควรจะเป็นของแท้นะถ้ามันเป็นพวกปีประมาณตัว High อะไรแบบเนี้ยนะครับมันก็จะเป็น acoustic glass นะครับแล้วก็มันจะมีเชื่อมมันกับตัวเรดาร์นะครับ คันนี้ก็อีกหนึ่งคันนะที่สภาพดีกระจกเดิมรอบคันแน่นอนโป่งซุ้มล้อฝั่งนี้เนี่ยชิดสนิทครับแม็ก17นะแม็ก17ครับได้ยาง run flat หน้าแคบของ Pirelli ด้วยโอ้โหยางแพงนะเนี่ยนะครับยางปี23ปลายปีครับสัปดาห์42ปี23แม็ก17ดิสเบรก4ล้อนะได้ยางแบบที่บอกเลยว่ายางแบบพรีเมียมนะครับอันนี้ก็มีโลโก้ไฮบริดอยู่ข้างๆครับตรงนี้กระจกพับข้างพับและปรับไฟฟ้ามี blind spot ครับ BSM ใครจะมาแซงมีไฟโชว์เตือนนะครับ สันเหลี่ยมคมนะผมยืนห่างมาสัก3เมตรให้ดูนะครับ สันเหลี่ยมคมบนลากนะครับไม่มีร่องรอยลักยิ้มใดๆโป่งซุ้มล้อหลังแนบชิดสนิทนะรถสวยน่าใช้เลยนะครับแล้วก็ตรงนี้ครับล้อแม็กนะล้อแม็ก17สภาพกริป สังเกตง่ายๆนะรถสีขาวครับคุณเดินวนรอบก่อนเลย อยากรู้ว่ามันมีการชนการทำสีมาไหมคุณเดินวนรอบครับเพราะอะไรสีอ่ะมันถ้ามันเปลี่ยนหรือแบบมันทำมามันดูง่ายอันนี้นะสีเฉดเดียวกันอ่ะตั้งแต่ประตูหน้ากันชนหน้าวนมาฝาท้ายหลังเฉดเดียวกันหมดนะคันนี้รับประกันไม่มีอุบัติเหตุอย่างแน่นอนนะครับใครสนใจคันนี้ทักมาได้เลยไมล์แค่100,000คุณได้ตัวท็อปสภาพกริปแบบนี้เซ็นเซอร์หลังมีให้2จุดจากโรงงานมันจะฝังแบบนี้มันจะไม่นูนๆออกมามันจะฝังไปเลยนะครับแล้วก็มีกล้องถอยมีจอทัชสกรีนครับประหยัดน้ำมัน23โลลิตรฝาท้ายเปิดได้3จุดครับกดตัวล็อกตรงนี้นะดึงสลักในตัวรถครับและกดค้างที่รีโมทมีกล้องถอยให้คุณแล้วเรียบร้อยมาเช็คโครงสร้างทางด้านหลังกันนี่ไฟท้ายโคอิโตะครับเดิมๆนะตรงนี้หัวน็อตครับไม่มีรอยแกะขันไขขยับใดๆนะสภาพกริปครับฝาท้ายเดิมตรงนี้วิธีเช็คครับว่าฝาท้ายทำมาไหมคุณเช็คตรงนี้ก่อนเลยถ้าตรงเนี้ยมันมีรูลงไปอ่ะแล้วเวลาคุณเปิดปิดรู้สึกว่ามันเบาอ่ะอันนั้นอ่ะฝาท้ายเปลี่ยนนะอันนี้เดิมแน่นอนอีกหนึ่งวิธีเช็คครับสีข้างในตรงนี้ของ Toyota จะเป็นด้านๆแบบนี้นะ ข้างนอกเงานะ ข้างในต้องด้านนะครับถ้าข้างในเงาแวบนี่ ทำมาแน่นอนนะครับอันนี้สีด้านๆเดิมๆนะไม่มีรอยเคาะแล้วก็เช็คซีลครับต้องไม่ได้ยิงใหม่เรียบๆแบบนี้นะครับแล้วก็มันจะไม่นิ่มไปไม่แข็งไปถ้ามันยิงใหม่มันจะปูดๆนูนๆเลยนะครับอันนี้ซีลเดิมนะครับไม่มีรอยเคาะไม่มีรอยโป๊ะอันนี้ฝาท้ายเดิม 1,000,000%ไม่มีชนจนถึงกระทบฝาท้ายอย่างแน่นอนนะครับคันนี้สภาพกริปครับนะผมมั่นใจนะคันนี้ตรวจรถยังไงก็ได้5ดาวเต็มนะครับใครสนใจทักมาครับเดี๋ยวผมแจ้งตรวจรถให้ ครับแล้วก็การันตีเลยว่ายังไงก็5ดาวอ่ะขนาดแรกรับอ่ะนะครับนี่กระจกเดิมของเดิมของแท้ครับตะเข็บข้างเดิมๆสีด้านๆแบบนี้ข้างหลังสะอาดสะอ้านนะพวกนี้นะครับพวกตัวไฮบริดไฮอ่ะเป็นพวกรถผู้บริหารใช้นะครับเขาดูแลรักษาดีคุณนะครับก็ มีความรับผิดชอบอะนะถึงเป็นผู้บริหารได้นะครับก็ดูแลรักษารถดีอะนะสภาพกริบเลยนี่คือแรกรับเข้าใหม่นะข้างหลังครับสีด้านๆเดิมๆไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำอย่างแน่นอนสภาพกริบครับ นี่เครื่องมือแม่แรงนะครับอยู่ครบๆนะแล้วก็เก็บแบบเป็นระเบียบเรียบร้อยล้อสำรองเป็นล้อแม็ก17ครับตรงรุ่นนะล้อแม็ก17ตรงรุ่นเลยสภาพดีครับคันนี้รับประกันนะเอาไปใช้งานต่อยาวๆอ่ะคุณไม่ผิดหวังนะคันนี้นะครับ Hybrid High ที่สภาพสวยนางฟ้าแบบนี้นะครับโป่งซุ้มล้อหลังเนี่ยชิดสนิทเฉดเดียวกันนะแล้วก็ตรงนี้ครับล้อแม็ก17นะครับ body ฝั่งนี้ไม่มีรอยลักยิ้มใดๆนะมี blind spot กระจกเดิมนะครับรถสวยน่าใช้แบบนี้ครับไม่ผิดหวังนะใครอยากได้ครับ New Altis สักคันครับปี 19 ปลายปีคันนี้นะท็อปสุดของรุ่นแล้ว Hybrid High นะฟรีดาวผ่อนอยู่แค่เท่าไหร่เอง 9,800 นะ 589,000 ผ่อนอยู่ 9,800 ตลอดสัญญา คุณได้รถไฮบริดครับประหยัดน้ำมัน 23 โลลิตรไปใช้งานต่อคุ้มๆครับแบตรับประกัน 10 ปีก็เหลืออีก 4 ปีอะนะครับอ่ะนี่ keyless แล้วเรียบร้อยนะข้างๆมี blind spot มาดูข้างในกันข้างในนะครับเบาะดำคอนโซลดำเบาะเป็นปรับไฟฟ้าคู่หน้านะกระจกก็เป็นออโต้แล้วนะครับปรับไฟฟ้าตรงนี้นะสำหรับเนี่ยเราตั้งออโต้ได้เห็นไหมมันมีคำว่าตัว A ถ้า 1.6 มันจะไม่มีนะ มันจะไม่ออโต้นะถ้าเป็นตัว High เนี่ยเห็นไหมมันจะมีตัว A อยู่นะครับออโต้ได้มารับชมภายในด้วยเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูหยิบกุญแจก่อน เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูนะภายนอกก็สวยแล้วนะครับคันนี้ภายในผมการันตีอะนะครับว่าสวยกว่าข้างนอกอีกเนี่ยอ่ะมาดู สตาร์ทให้ดูกันนะครับแอร์เย็นเพลงดังแน่นอน มาผมตั้งออโต้ไว้เห็นไหมสตาร์ทเสร็จอะไอตรงกระจกมันกางออกนะแล้วมันจะมี blind spot มี BSM นะครับใครจะมาแซงมีไฟส้มๆขึ้นเรือนไมล์ใหญ่ๆคุณเรือนไมล์ใหญ่ๆนะไมล์100,000นะครับไมล์100,000นะรถสวยน่าใช้ครับใครสนใจก็ทักมาได้นะหน้าจอก่อนเลยดีกว่ามาหน้าจอครับตรงนี้นะมีเขาเรียกว่า navi นะครับมีกล้องถอยจอ touch screen มี navi ให้แล้วระบบนำทางนี่มีกล้องถอยมีเซ็นเซอร์ภาษาไทยมีตัวกะระยะให้คุณครบหมดนะครับมี navi ให้ นะแล้วก็ปรับโหมดต่างๆง่ายนะปรับโหมดต่างๆง่ายนะเวลาเราเข้าเมนูนะผมชอบนะใช้งานง่ายนะครับมีแอปใส่เพิ่มไหมอะไรไหมแบบนี้ใช่ไหม smart device ของ Toyota เขาอะนะตัวท็อปจะมีอยู่แล้วเรากดการตั้งค่าเนาะเราจะเปลี่ยนจอเอาสีขาวไหมสีดำไหมสีแดงไหมนะเราปรับได้นะครับใช้งานง่ายนะกดวิทยุก็ได้เนี่ยกด audio นะครับก็เดี๋ยวผมก็เพิ่มเสียงก็ดังแล้วดังไหม เพลงดังแอร์เย็นแน่นอนนะขออนุญาตปิดก่อนนะครับรถสวยน่าใช้ครับไม่ผิดหวังนะเผื่อใครสนใจนะครับสำหรับ Altis สักคันนะครับรถสวยน่าใช้แบบนี้ประหยัดน้ำมัน 23 โลลิตรด้วยแอร์เย็นมากนะครับปรับ 21 กดออโต้ได้ นะครับแล้วก็มี nanoe ให้แล้วนะเปิดปิดแอร์หลังตรงนี้มีแท่นชาร์จไร้สายให้คุณแล้วเรียบร้อยนะครับเกียร์อัตโนมัติ Super CVTi 7 speed ครับมีเบรกมือปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะตรงนี้ก็มี Drive Mode EV Mode นะครับครบถ้วนเลยตรงนี้พวงมาลัย multifunction เต็มระบบครับแจ้งเตือนชนหน้าแจ้งเตือนออกนอกเลน cruise control มีให้คุณแล้วนะครับมี cruise control มีระบบแจ้งเตือนที่เหนือมาตรฐานนะไฟหน้าที่บอกไปอ่ะ ปรับออโต้ตรงนี้นี่ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ มันมืดนิดนึงนี่เห็นไหม ไฟหน้ากดตรง A เนี้ยมันจะปรับออโต้ให้ นะครับประมาณนี้เนาะปรับสูงต่ำเองได้นะแล้วก็ปรับออโต้ได้ด้วยนะครับเผื่อใครสนใจครับทักมาได้นะแท่นชาร์จไร้สายอะไรต่างๆมีนะครับเบาะแน่นๆตึงๆครับ กระจกตัดแสงออโต้มีแอร์แบ็กมีคู่หน้าครับมีเสา A มีเข่าคนขับแอร์แบ็ก7ใบความปลอดภัยโคตรดีนะครับเบาะข้างคุณดูดิแน่นตึงไหมนะครับแน่นๆตึงๆนะแล้วตรงนี้ขออนุญาตไว้ข้างล่างก่อนดูเบาะข้างๆเขาสภาพดีนะแน่นๆตึงๆแบบนี้ไม่ผิดหวังครับคันนี้ผมการันตีครับเพลงดังแอร์เย็นฟังก์ชันครบครับได้ตัวท็อปสุดของรุ่นแบบนี้คุณเอาไปใช้งานต่อยาวๆนะครับหลัก10ปีหลัก15ปีได้เลยนะพอรถของเพชรยนต์ครับที่บอกไปอ่ะนะของเราครับเป็นรถสวยคัดเกรด A ครับรับประกันไม่มีชนหนักนะพลิกคว่ำจมน้ำกับไม้ก็ไม่มาดูข้างหลังกันนี่ข้างหลังโหเบาะหน้าว่าตึงเลยนะคุณดูเบาะข้างหลังดินะครับแทบไม่มีคนมานั่งเลยมั้งเนี่ยนะครับเบาะตึงมากนะแล้วก็มีที่วางแขนตรงนี้นะครับที่วางแก้วน้ำให้มีแอร์หลังให้คุณแล้วครับเรียบร้อยข้างหลังจริงๆมันมีม่านหลังด้วยมาเดี๋ยวผมดึงให้ดูเอามา นี่เห็นไหม มีเป็นม่าน manual หลังแบบนี้นะครับดึงมาเกี่ยวได้นะอ่ะเดี๋ยวเกี่ยวให้ดูมาเกี่ยวให้ดูเลยเอานะครับมือเดียวลำบากนิดนึงนี่เห็นไหมมีม่านหลังแบบนี้ให้คุณแล้วนะสำหรับตัวไฮบริดไฮครับเป็นรุ่นเดียวเลยที่มีม่านหลังก็เหมือนตัว V อ่ะแต่ V มันยังไม่ใช่ไฮบริดไง V ตัวปีสัก18นะครับอ่ะมองไปด้านหน้าครับนี่เบาะดำคอนโซลดำสะอาดสะอ้านนะครับสวยกริบแบบนี้ข้างนอกสวยแล้วข้างในเบาะโคตรสวยเนี่ยสภาพดีมากรถผู้บริหารอย่างเงี้ยแหละเขามีความรับผิดชอบสูงเขาถึงเป็นผู้บริหารนะแล้วเขาดูแลรักษารถดีนะครับถึงจะเป็นรถประจำตำแหน่งก็ตามข้างบนครับไม่มีรอยยันไม่มีรอยเจิมครับสภาพดีมีจอนะแอร์หลังก็เย็นฉ่ำแบบนี้ครับคุณนะมีที่วางแขนที่วางแก้วน้ำแอร์แบ็กหลังมีซ้ายมีขวามีม่านหลังให้โหคุณผมบอกเลยคันนี้นะครับ รับประกันนะคุณได้ไปคุณใช้ต่อยาวๆคุ้มค่าคุ้มราคาทุกบาททุกสตังค์นะครับรีวิวให้ละเอียดเหมือนกับคุณมารับชมรถที่บริษัทเพชรยนต์เองนะสนใจตัดสินใจได้เลยติดต่อหาผมได้โดยตรงครับ 0659513374 นะครับเป็นผู้จัดการฝ่ายขายนะครับโทรเบอร์นี้ add ไลน์ ID ที่ผมให้ไว้ผมตอบแชทเองผมรับสายเองนะครับไฟท้ายที่บอกไป LED light guide สวยไหม นี่ไฟท้าย LED light guide นะครับเข้มๆมาเช็คโครงสร้างกันดีกว่านะครับใน rate ผ่อนอยู่ 9,800 อ่ะคุณได้ตัวท็อปแบบนี้คุ้มไหมนะครับ มาดูฝั่งนี้นี่รอยหนีบชุบเบาะสีครับสปอตเม็ดอาร์คมๆชัดๆไล่เรียงกันไปแบบนี้ รถสวยน่าใช้เลยนะครับไม่ผิดหวังนะครับไฮบริดเนี่ยไม่น่ากลัวแล้วนะเพราะอะไรไฮบริดโตโยต้ามีมา10กว่าปีแล้วคุณนะไฮบริดโตโยต้ามีมา10กว่าปีแล้วอะไหล่อู่นะอะไหล่ศูนย์นะผมบอกเลยเพียบนะครับแล้วก็มันเทนแนนไม่ได้แพงแล้วนะสมัยนี้แล้วยิ่งของอัลติสเนี่ยมันฟังก์ชันอะไรมันไม่ได้แบบไฟฟ้าทั้งหมดเลยอ่ะเหมือนแบบตัวเก่าแบบพีอุสนะอันนี้คือปั๊มเบรกก็ปกตินะครับแล้วก็เกียร์ก็ปกติไม่ได้เกียร์ไฟฟ้าแล้วมีแค่ระบบไฟฟ้าคือไฮบริดครับเขาทำมาเพื่อประหยัดน้ำมันนะแต่ไม่ได้แบบเทคโนโลยีจ๋าเหมือนพวกพีอุสอะไรแบบนี้ที่แบบต้องเปลี่ยนเกียร์แบบเป็นไฟฟ้าแบบนี้นะดังนั้นมันจะถูกครับ นี่นะแล้วแบตเตอรี่ก็รับประกัน10 ปีนะผมการันตีเลยว่าคุณใช้ไปพักหนึ่งเดี๋ยวมันก็ต้องเปลี่ยนนะแล้วก็ไปเปลี่ยนเคลมฟรีจากศูนย์ได้ทีนึงนะครับ ในภายใน10 ปี ซึ่งมันไม่ถึง10 ปีหรอกนะเวลาใช้นะครับที่บ้านผมใช้อยู่นะครับไฮบริดคันหนึ่งเครื่อง1,800นะก็ประมาณ8 ปีครับนะครับแบตเสื่อมก็ไปเปลี่ยนที่ศูนย์ฟรีนะครับแล้วก็เสียค่าแรง ค่าแรงก็ประมาณ1,400นะจำได้ตอนนั้นพาแม่ไปนะครับแม่ผมใช้อยู่นะเครื่อง1,800ปี14นะครับ ตัวพีอุสนะครับก็แบต มันใช้แบตตัวเดียวกันนะมันก็เสื่อมประมาณ8 ปีนะเสื่อมก็ไปเปลี่ยนฟรีเสียค่าแรงแค่1,400เองนะครับจากศูนย์บริการนะครับมาเดี๋ยวพาพี่ๆเช็คกันต่อด้านข้างฝั่งนี้ หัวน็อตครับคมๆเดิมๆไม่มีรอยแกะขันไขขยับ ไม่มีรอยสนิมใดๆนะบนล่าง นะดึงตรงนี้ให้ดู นี่ นี่สปอตเมนอาร์คต่างๆนะคมๆชัดๆครับสภาพกริปหลังโครงหลังคานะไม่มีรอยบุบใดๆ นะครับคุณได้รถสวยสภาพดีแบบนี้นะครับได้ตัวท็อปนะตัวท็อปแบบเขาเรียกว่าท็อปสุดของ Altis แล้วอะนะครับเอาไปใช้งานต่อประหยัดน้ำมันด้วยรอยหนีบชุบเบาะสีสปอตเมนอาร์ครับรีวิวให้ละเอียดแล้วนะคุณดูจบตัดสินใจได้เลยนะครับติดต่อเข้ามา ติดต่อหาผมได้โดยตรง 0659513374 ครับไฟหน้าสวยไหม LED light guide ปรับสูงต่ำออโต้นะครับมีไฟตัดหมอกข้างล่าง LED ให้มี daylight ให้แล้วนะครับสภาพกริบๆแบบนี้รับประกันว่าไม่ผิดหวังครับมาสตาร์ทเครื่องอยู่นะเดี๋ยวดูข้างหน้ากัน เครื่องยนต์ครับ 1,800 cc Dual VVTi ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า 1 ตัวนะปั่นแบตปั่นพลังไฟฟ้ามาเก็บไว้ที่แบตครับมันทำให้การประหยัดน้ำมันเนาะเวลาวิ่งก็ใช้พลังงาน 2 แบบนี้ร่วมกันนะเขาเลยเรียกว่าไฮบริดนะครับหัวน็อตครับคมๆเดิมๆไม่มีแกะขันไขขยับ นะฝั่งนี้ก็ตาปั๊มโตโยต้าอยู่ครบครับของเดิมของแท้แน่นอน หัวน็อตเดิมๆซอกแก้มเดิมๆครับซีลเรียบๆรูระบายอากาศครบๆสติ๊กเกอร์คำเตือนอยู่ครบทุกจุดเลยนะหาอัลติสสักคันนะครับประหยัดน้ำมันแบบไฮบริดและสภาพกริปแบบนี้นะครับคันนี้ผมการันตีว่าไม่ผิดหวังครับนะเครื่องยนต์ก็ทำงานปกตินะใครสนใจคันนี้ครับโทรมาจองได้นะเดี๋ยวผมแจ้งตรวจรถให้เลย215 จุด ตรวจรถเสร็จเดี๋ยวออกใบ cer ใบการันตีให้คุณเลยนะส่งทางไลน์ให้ได้นะเป็นไฟล์ PDF อะครับผลตรวจนะครับสนใจคันนี้ครับหยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดเบอร์ 0659513374 ฟรีดาวน์ครับ ผ่อนอยู่ 9,800นะได้ตัวท็อปแบบนี้ วันนี้ครับก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe จะได้ไม่พลาดรถสวยแบบนี้ครับ